ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Secret Cosplay ค่ะ เราอยู่ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์สระบุรีค่ะ วันนี้เป็นงานคอสของสระบุรีครั้งแรก งานคอสเนี่ยเขามีอะไรเลือกรักอะไร
ไม่ก็แก่ไงเดี๋ยวมา
เดี๋ยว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 เพิ่งเลิกลัก
โอเคโอเคได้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 
นี่เดี๋ยวเราก็จะบอกเกริ่นกันก่อนนะคะ ระหว่างเขาแกะไปก็ที่นี่เนี่ยเขาก็
ได้แล้วได้แล้วได้ได้แล้วอีกไอ
ไม่ขัดกูจังเลยวะ <laughs> คือที่เนี่ยเนี่ยเขาก็จะมีการประกวดคอสเพย์ในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีบูธสินค้ามากมายเกี่ยวกับแนวคอสเพย์แอนิเมชันนะคะ ที่มาเปิดบูธในวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศงานกันโดยรอบนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่ารายการใบใบดอกไม้ทองนะคะ ดอกไม้โดนแดกไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เป็นเต้าหลิวทอง
ดอกไม้ทองมีคนทำหายทุกวันนี้ก็ตามหาไม่เจอเดี๋ยวผมว่านะคุณเพ
คุณจะไปทำอะไรคุณนิว
คุณนิวเขาขึ้นบนเวทีแล้วไปเรารีบไปดีกว่า
รายการเขาดู production ใหญ่นะ
ของเราอะเล็กๆของเรามีแค่นี้แหละเราแบบว่าคุณภาพกล้องดีมีไมค์
ของเรามีแค่นี้แหละ
wireless ที่ดี
เออ
ของเขากล้องโทรศัพท์แต่ทำไมเอฟเฟกต์เขาดีจังวะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับโอ้ตากล้องเช้าอ่ะ
สวัสดีครับ เอากล้องเช้าไปเอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
อ่ะจริงอ่ะ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
โอเคเราเจอคุณนิวแล้วเดี๋ยวเราจะไปหานิวนะฮะ ไป
โอเคครับแล้ววันนี้นะครับเราเจออีกหนึ่งบุคคลครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยสบายดีนะครับ
อยู่นี่
สบายดีครับสบายดีครับโอ้โห
โอ้ย ยินดีมากที่เขามาแข่งขัน
ว้าวสุดยอดเลยครับผมเดี๋ยวโอ้โห
อุ้ยอันนู้นอันนู้น
มากลับบ้านกลับบ้านมามามา
ดูยังไม่สนใจเลย
เขาไม่สนใจเราจริงๆนะเราเข้าใจเว้ยว่าเราเป็น
ใช่
production เล็กๆ
ใช่
แล้วเขาเห็นเราเป็นแค่มดปลวก
หรือเราจะไปคุยกับคุณหมี
นั่นดิเราคุยกับนิวหน้าหมีได้ไปคุยกับหมีได้เลย
นี่ไหม พี่เห็นนี่ไหมถ้าพี่พูดอันเนี้ยมันจะเป็นของพี่
เขาพูดแล้วหรือเปล่า
ขออีกรอบฮะ โอ้โห
กินไม่ได้
เสียงดังฟังชัดสุดยอดเอาไปเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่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 มองเห็นไหมเนี่ยอันนี้กี่นิ้วเฮ้ย เห็นได้ไงอ่ะ
ว้าว
เอ้า สบายดีนะสบายดีนะ
สบายดีนะ
เออเอานี่รออะไรกันอ่ะไปเปิดรายการเปิดรายการใหม่ไหมไหวหรือเปล่า
ไม่ไหวเจ็บคอช่วงเนี้ย
กูเนี่ยไหวหรือเปล่า
วันนี้นะครับผมวันนี้มากับดีเจ Cosplay ครับผมนะฮะแล้ววันนี้ก็มารอรอประกวดกัน
เฮ้ยอร่อยว่ะอร่อยว่ะ
อ่ะอร่อยกินอีก
วันนี้เหรอรอประกวดอืม
มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมได้ข่าวว่ามีเต็มเลยเนี่ยเอามาอีกไหม
เฮ้ย เฮ้ย
เอาอีกสักเท่าไหร่ฮะ
ใจเย็นกาย
อะไรฮะ
พี่เอง
รักพี่ไงเลยซื้อมาให้ก็รักพี่ไง
ใจเย็นเย็น
มันต้อง
มึงเปิดรายการดีๆก่อน
เจ้าของช่องอยู่นี่
โอ้โหแล้วกูก็ไม่มีที่เก็บแล้วใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าอะ
เฮ้ยมันแล้วมันไม่เปียกอ่ะพี่
เออมันไม่เปียก
มันไม่มันไม่มันไม่
มึงก็อย่าไปคิดดิ
หลังจากที่เมื่อกี้เราได้ชมคุณกายเขาป่วนช่องนิวหน้าหมีไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการสัมภาษณ์คนที่มาเข้าร่วมงานกันนะคะ ขออนุญาตนะค ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมเอ่ยแต่ก็หลักๆแล้วหนึ่งโอเคเดี๋ยวขอถามคำถามถามคำถามแล้วนะ
ค่ะ
จำไม่ได้นะ
ได้ค่ะ
ชื่ออะไรมาจากที่ไหนแล้ววันนี้คอสเป็นตัวอะไรจากเกมอะไรเอ่ย
ค่ะ เอ่อ ชื่อเฟิร์นค่ะ มาจากนครราชสีมาค่ะ โคราช วันนี้คอสเป็นชูโคจาก Genshin Impact ค่ะ
ชุดสวยนะเนี่ย ชุดสวยมากเลยอะอยากได้กลับบ้านชุดเรา
เพิ่งมางานครั้งแรก
มางานครั้งแรกว้าวทำไมคนมางานครั้งแรกงานดีขนาดนี้นึกว่าแบบว่าแบบน่าจะมาหลายปีแล้ว
อ๋อหมายถึงมางานที่สระบุรีครั้งแรกค่ะ
อ๋อ ตกใจด้วยมาโอ้ว้าวเลยนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอมค่ะ คอสเป็นวันทองค่ะ
แค่นั้นเลยเหรอ
สวัสดีครับ นิ่งแม็กครับ คอสเป็นเสี่ยหยางจากปรมาจารย์ลัทธิมารครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อจารักนะคะ คอสเป็นนางสีประจันค่ะ จากเรื่องวันทองและใจนะคะ
ดาค่ะอ่าคอสเป็นเลมค่ะ
แค่นี้มีอะไรโอเวอร์กว่านี้เหรอวะไม่มีไปต่อไม่มีไปต่อบ๊ายบาย
ชื่อนิวนะคะ แต่งตัวเป็นกุระในโฮโลไลฟ์ค่ะ
ชื่อมินค่ะ ไม่ได้คอสเลยค่ะ เป็นแบบมักเกิลปกติทั่วไปอะค่ะ
วันนี้เนื่องจากว่าตากล้องเราเนี่ยป่วยกุระเป็นพิเศษ กินข้าวมาหรือยังเอ่ย
ยังเลยค่ะ
อุ้ยไปกินข้าวเนี่ยนะเป็นห่วงสุขภาพมากแบบไปกินข้าวมาเนี่ย
ชื่อฟ้าค่ะ
ชื่อฟ้ามาจากที่ไหนครับ
มาจากหนองแค
น้องน้องแคคือที่ไหนอะ
สระบุรี
อ๋อสระบุรี อันนี้คอสเป็นตัวอะไรครับ
เป็นยายะค่ะ
ยายะนะฮะ
เนี่ย
เป็นพ็อปเฉยๆคืนกล้องเขาไปแล้ว สมมุติว่าเราเจอ Cosplay ที่เราชอบปลื้มมาก เรามองส่วนไหนก่อน หน้า การแต่งกาย หรือว่านิสัย
การแต่งกายก่อนค่ะ เพราะว่าหน้าไม่ค่อยเห็นนะคะ
อ๋อ ใส่แมส
แล้วถ้าคนนี้ผ่านปะ
ไม่รู้ว่าแต่งตัวอะไรค่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
ปกติจะมีดาบไม่ใช่หรอ
เฮ้ยมันไม่มี
ดาบอยู่ไหนมันไม่มีใช่ไหม
ใช่
ดาบหายไปไหน
สามชั่วโมงแล้วค่ะ แค่ไอเนี่ย
สามชั่วโมงในการแต่ง
ใช่ จริงๆ ชื่อนายค่ะ ฮันจิจากไททันค่ะ
ชื่อจ๋าค่ะ cover บังออนนะคะ
มองที่หน้าแล้วก็การแต่งกาย อย่างเช่นคนนี้ก็คือครบทุกอย่างค่ะเปิดแฟลช
เดี๋ยวเปิดแฟลชทิ้งไว้อันนี้คือกลัวมองไม่เห็นเหรอ เปิดแฟลชส่องเนี่ย
มองที่การแต่งกายค่ะ ก็แบบมองไกลๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเออแต่งตัวดูดีจังเลย บางคนเขาคอสมาเต็มเลย
แล้วอย่างตากล้องนะฮะ
ก็
แล้วก็
ก็ ก็เต้นเก่งค่ะ
เอาก็เต้นเก่งอ่ะเหมือนเหมือนไม่ได้รู้จักกันเลย
อ่า อ่าไม่รู้เลย
เหมือนไม่ได้เตรียมอะไรกันเลย
โอเค
อันนี้มีคำถามห้องใคร
โอ้โห
ให้ผมพูดคนเดียว
กูเจ็บคอ
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ใช้แขนค่อนข้างเยอะเพราะว่าทำงาน ชักว่าวมั้ง
อ่ะนี่คือหมอจริงเลยใช่ไหมฮะ จะเป็นมันอย่างไอ้หน้าหมีปะเนี่ย แม่งพยักหน้าอย่างเดียวเลยไม่ยอมพูดอะไรเลยเนี่ย เฮ้ยเห็นลุกว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยฝากของด้วย เอาแล้วมึงเอ้ยเดี๋ยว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 ขอโทษนะฮะหลวงพ่อ <laughs> ความหวั่นไหวก่อตัวในใจฉันศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินใจเกเรมาเลย
คือกล้องจับขนาดนี้คือกูเด่นเลยใช่ไหม
ใช่ฮะใช่เลย
อ่าเนมคอสอาเกมิฮะ
เรามางานคอสเพย์ใช่ไหมเราเจอคนคอสสมมุติว่าคนนั้นอะสมมุตินะเราประทับใจเขามากเลยซึ่งตอนนี้ผมประทับใจมากเราจะเลือกดูหน้าตาการแต่งตัวหรือว่านิสัยก่อน
อ่าอ่าอย่างแรกก็คือจะเป็นการแต่งตัวก่อนถ้าเราอยากรู้จักเขาจริงๆเราก็จะเข้าไปทักเข้าไปเล่นด้วย
อ่าไปทักเลยไปไปทักทักเลยตามมาตามมามานี่ด้วยมานี่ด้วยไอ้เจ้าของกล้องมานี่ด้วย
ไปจริง
ไปจริงเลยอ่า
คนนี้ผมจองแล้วนะ
เอ๊ โอเคจบรายการเพียงเท่านี้ครับผมคือคนเนี้ยเขาประทับใจในตัวคุณในเรื่องอะไรฮะ
อ๋อการแต่งตัวชุดคอส
อ่าอันนี้เห็นครั้งแรกคิดว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายฮะ
ถ้ามองไกลๆเหมือนผู้หญิง
สวยไหมฮะ เต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้แปด
จริงเหรอนี่คอสเป็นตัวอะไรฮะ
อันนี้คอสเป็น
ชุดนอนโอเคครับ
วันนี้คอสเป็นเนมูรินค่ะ
อันนี้เต็มสิบให้เท่าไหร่
หนูให้เก้าค่ะ
โอ้ให้เก้าเลยเหรอขอเหตุผลหน่อยฮะ
เพราะเพราะว่าเมื่อกี้หนูมองไกลหนูก็นึกว่าผู้หญิง
เดี๋ยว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 มองไกลๆหนูก็ไม่
พูดไม่รู้เรื่องมันง่วง
มันง่วง
มองไกลๆคิดว่าเป็นผู้หญิง
อ๋อ
ใช่ใช่แต่ด้วยลักษณะที่ว่าแบบตัวใหญ่แล้วแบบขาตัวยาวด้วยก็เลยแบบคิดว่าเป็นผู้ชายเหมือนกันใจนึงก็คิดว่าเป็นผู้ชาย
แล้วพอรู้ว่าเขาเป็นผู้ชายแล้วเรารู้สึกไง
เท่ดี
งานคอสหน้าผมแต่งเป็นผู้หญิงมั่ง
ขอจงท่องไว้เป็นบทเรียนเธอเชื่อใจ ออกสู่โลกใบใหม่ด้วยกันแค่เธอก้าวไปหากว่าแม้เธอจะเจ็บกาย คว้ามือฉันไว้ ออกสู่โลกใบใหม่ด้วยกัน
君の虜にな
สู่ท้องฟ้าที่เธอนั้นมองว่ากว้างใหญ่ คว้ามือฉันไว้โปรดจงเชื่อใจสู่โลกใบใหม่ด้วยกัน ฉันไว้โปรดจงเชื่อใจสู่โลกใบใหม่ด้วยกัน
โอเคทุกคนเราจะทำการเดินทางต่อกันนะจ๊ะ ใครครับที่คุณหมายตามองว่าอยู่ผมมองไม่เห็น
เราต้องเอาคนที่เด่นๆมองปุ๊บแล้วแบบเด่นเลย
นี่ไสวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมเอ่ย
นี่ผมเลือกมาให้คุณแล้วนะ มองเด่นเหมือนพรหมลิขิตผมก็ชมพู
ว้าว
แต่ชมพูของจริงไง
ชื่อข้าวฟ่างนะคะ name cos จีเนียค่ะ cos เป็นมิสซูริจากคิมิซึโนะยายบะมาจากสระบุรีค่ะ
ผมมีคำถาม สมมติว่าเรามางานคอสเพลย์เราเจอคนนึงแบบ เฮ้ย เหมือนพรหมลิขิตเลยถูกใจมากเลย มีสาม choice เลือกเราจะมอง เราจะมองส่วนไหนก่อนระหว่างหน้าการแต่งกายหรือนิสัย
เอ่อการแต่งกายค่ะ เป็นคนที่ชอบตัวละครที่เขาแต่งตัวตรง type เราก็เลยจะมองที่การแต่งกายเป็นอย่างแรก
อ๋อ ชอบตัวอะไรฮะ
ก็พี่รีวายค่ะ วันนี้เจอไปแล้วสองคน
เขานะครับมาดำเนินรายการเป็นสองคน
เขาแบบแวบๆมามอง
เอาไงดีนะ
ก็ต้องบอกนะครับว่าสำหรับการจัดงานครั้งนี้เนี่ยของพวกเราชาวสระบุรีมากนะครับ
แค่นี้คุณมาก็มีเหตุผล
ที่จะมีการประกวด
อ่ะโทษนะผมสับกล้องก่อน
มิสเตอร์หรือ
อ่ะข้างนอกจากครับผม อันนี้น้องเพย์บุ๊กนะฮะ อันนี้
เอ่อยามยามครับเป็นยามเป็นยามเอาไงไปขี้ข้า
ก็อย่างที่บอกนะครับว่า
โทษนะเอาไว้ตกปลาเหรอ
น่าจะเป็นว่าว
เดี๋ยวไปแกล้งคุณนิวกันดีกว่า
ไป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 
ลุมแกล้งเลยไป
เอ็น จี เอฟ ซี เจ็ด Cosplay
แค้นมากจำได้ไหม
เขาแกล้งเรามาเยอะ
เขาไม่สนใจเราให้เราคุยกับหน้าหมีอยู่นั่นแหละ
สวัสดีครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยสบายดีนะครับ
สบายดีครับสบายดีครับโอ้โห
ดีมากที่
สุดยอดเลยครับผมเดี๋ยวโอ้โห
อันนู้น
ว่ากลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
โอ้ยังไม่สนใจเลย
แล้วเขาเห็นเราเป็นแค่มดปลวก
หรือเราจะไปคุยกับคุณหมีนี่ไหมนี่นี่ไหม
แล้วเราจะเอาคุยยังไง
กวนเขาเลยถ้างั้นอ่ะ
เอาได้ได้
พูดให้เขาพูดดีกว่าเป็นยังไงบ้างครับรองเท้าที่ใส่เป็นยังไงบ้างครับครับเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวยังไงขอให้คุณประชาชนประชาชน
อะไรวะไอ้เนี่ยอะไรของมัน
นะคะเดี๋ยวทีม
ผมทำไม
มอบให้กับทางทีมงานหรือทีมงานจะนำไปถ่าย
เขาก็ไม่สนใจเราอ่ะ
ฟังแล้วแล้วเว้ยถ้าคนไม่สำคัญอะยังไงก็ไม่เคยอยู่ในสายตา
ดูดิยังเอาอีกเหรอหาใคร
ฮะ
เขาแค่ต้องการเรียกร้องความสนใจ
อ๋อที่พูดมาก็มีเหตุผล
ชมเชยครับ
อ๋อพร้อมยัง
รับรางวัลด้วย
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Secret Cosplay ครับผมและนี่นะครับคือ
ที่สองที่สามมารับด้วยนะครับ
จากช่อง Secret Cosplay น้องเพบุ๊กแนะนำตัวหน่อยครับ
มาเร็ว
ครับผมน้องเพแนะนำตัว
มารับรางวัล
เออครับผมอ่ะเดินไปข้างหน้าเลยครับผมครับผม
นะคะ
ผมเองผมเอง
นะฮะเล่นเพบุ๊กนะครับเป็นไงบ้างช่องตอนนี้กระแสดีมากนะ
ตอนนี้ถือว่ายอดวิวขึ้นเยอะมาก
ยอดวิวขึ้นเยอะมากนะ ตั้งแต่ไม่มีไอ้ผู้ชายเมื่อกี้
เออใช่ใช่ใช่
โอ้ยแต่ยอดวิวดีมากพี่ดูตลอดเลย ก็ดีนะล่าสุดล่าสุดไปกินอะไรนะข้าวซอย
หนูก็ ใช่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 
ข้าวซอยยอดวิวตก
ใช่ตก
ยอดวิวตก
ที่สองครับ
เยอะด้วยนี่นี่นี่ความคิดของไอ้ผู้ชายคนเนี้ย
ใช่คือยอดยอดวิวตกและทีเนี้ย
ที่สามครับ
พอพอยอดวิวตกอ่ะต้อง ต้องลองหาคอนเทนต์ใหม่
Popular Vote ครับมารับรางวัล
ใช่
อาจจะมา collab กันใช่ไหมพอเรามา
ด้วยนะฮะ
collab กันเนี่ยมันอาจจะมีแบบ
เดี๋ยวพี่จะนับหนึ่ง
ปุ้นขึ้น
โบบาโบบา
สองสามแล้วนะ
ใช่ โบ๊ะบ้าเลยเป็นไงวันนี้น้องเพมีคอนเทนต์อะไรมา
จากนี้รวมเงินให้พิธีกรแล้วนะฮะ
วันนี้น้องมีคอนเทนต์มาอัด vlog แล้วก็มาเจอกับพี่นิวไง
ใช่ทีเนี้ยพอพอมีพอมีคอนเทนต์ใช่ไหมอัด vlog
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่
อัด vlog นี่อัดอัดไปยังอัดไปยัง
อ่านไปแล้วค่ะ
อัดไปแล้วด้วย
ค่ะ
ยังขาดเหลืออะไรไหม
ใครได้รับรางวัล
ยังขาดเหลือแค่ว่าจะมาคุยกับพี่นิวให้เอง
มารับเงินกันก่อนนะครับ
คุยกับพี่ใช่ไหมอ่ะเดินไปคุยข้างหน้าทีเนี้ยพอคุยกับพี่อ่ะเรามาคิดกันก่อน
รับเงินเสร็จแล้วค่อยไปถ่ายรูปก็ยังทันนะ
ตอนนี้ก็คือเพเคยทำรายการอะไรนะ
แต่ว่าถ้ายังไม่มารับเงินเนี่ย
ไมค์ดอกไม้ทอง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
อ๋อไมค์ดอกไม้ทองเป็นรายการพอเป็นรายการสัมภาษณ์อ่ะ
ขออนุญาตเชิดนะฮะ
เป็นอ่าค่ะ
อ่าเป็นรายการสัมภาษณ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรามาสลับคอนเทนต์กันไหม
อุ้ยน่าสนใจนะคะ
เออทีเนี้ยพอเรามาสลับคอนเทนต์กันพี่จะเป็นช่อง Secret Cosplay รายการไมค์ดอกไม้ทองน้องเพจะเป็น
รางวัลอะไรครับ
ที่รายการนิวหน้าหมีเ
Popular Vote ไม่ใช่
ราเปลี่ยนไมค์กัน
Popular Vote มาแล้วนะครับตอนนี้ชมเชยสองรางวัลยังไม่มาสองรางวัลมาพร้อมบัตรประชาชนด้วยนะ
อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่มึง ยังไม่ได้แกะโลโก้ด้วย
ซื้อมาเมื่อเช้าค่ะ
ครับ
ซื้อมาเมื่อเช้านะไม่มีการเตรียมตัวช่องนี้ทำถูกแล้วยอดวิวขึ้นแน่ทำอย่างนี้ถูกแล้วยอดวิวขึ้นยอดวิวพุ่งแน่นอนทำถูกแล้วนะครับ
น้องมารับ ด้วยใช่ไหมพี่
มาง่ายกว่า
มาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลอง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  sample เป็นน้องเพก่อนขอคิดก่อนขอคิดก่อนน้องเพใช่ไหมน้องเพเราเปิดช่องกับน้องเพสวัสดีค่ะ
คนเดียวสองรางวัล
Secret Cosplay ค่ะแล้วนี่คือเพบุ๊กค่ะ
ต่อไปนะฮะรางวัลที่สองและรางวัลชมเชยนะครับมารับ
ใช่ป่ะ
ใช่แล้วค่ะ
บัตรด้วย
วันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้ากันนะคะเรามาดูกันนะคะการเขียนคิ้วพบกันหน้าสดก่อนค่ะได้ไหมพอได้ไหม
พอได้ค่ะ
พอได้นะ
จริงใช่ไหม
มาถูกทางแล้ว
อ่า
ไม่ยืนอย่างนี้ถูกทางแล้ว
ใช่
ต้องอย่างนี้เห็นไหมแล้วจะมีภาพติดตลอด
อ่ะ นี่ไงยืนคู่กัน
ซาชาได้ชมเชย
เห็นไหมเป็นมาสคอตประจำช่องนี่เขาทำถูกแล้วเห็นไหมเพต้องมีมาสคอตแบบนี้เห็นไหมเออ
อ่าฮะ ชมเชยอีกหนึ่งรางวัลอยู่ไหน
ดูดีเลย อยู่นิ่งๆ
ตอนนี้มีที่หนึ่งที่สอง
อยู่นิ่งๆดูดีเลยฝากช่อง Secret Cosplay ด้วยนะครับเป็นคอนเทนต์แนวไลฟ์สไตล์ฝากไอ้สองตัวข้างหลังด้วยนะครับผมต่อไปจะเป็นคอนเทนต์แนวไร้สาระนะฮะทุกคนก็ไปติดตามชมกันได้ดังแล้วจะแยกช่องเองแล้วด้วยนะฮะสองคนนี้นะก็ไปติดตามกันได้นะครับผม
ไปไปไปบ๊ายบายพี่เดินทางเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะพี่นะ
มาแค่นี้ มาแค่นี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะไปก็ไปอ่ะ
บ๊ายบาย
อ่ะสวัสดีครับผมรู้สึกยังไง